สวัสดีครับ ผมนายธนวัฒน์ หยงสตาร์ สาขาโทรคมนาคมเลขที่ 7 รหัสประจำตัว 63301190007 มาจากวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครครับ
สวัสดีครับ ผมนายชินนายตาติปันเทพ สาขาวิชาโทรคมนาคมเลขที่ 6 รหัสประจำตัว 63301190006 มาจากวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครครับ ชื่อโครงการตู้ไปรษณีย์แจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไลน์
ที่มาของโครงการ เนื่องจากปัจจุบันมีพัฒนามากขึ้น การประดิษฐ์มากมาย ผู้คนแข่งขันกันมากมาย ทางเราจึงได้คิดสิ่งประดิษฐ์ จากแอปพลิเคชัน LINE เพื่อสะดวกสบายมากขึ้น เราประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อความประหยัดพลังงาน และความสะดวกสบาย เราจึงประดิษฐ์อุปกรณ์ชิ้นนี้ขึ้นมา
นั่นก็คือตู้ไปรษณีย์แจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไลน์ เพื่อความสะดวกสบายของผู้ใช้ที่บ้าน และผู้คนสามารถนำต่อไปต่อยอดได้อีกเยอะอีกยาวไกล มีดังนี้ 1. บอร์ด ESP 8266 2. เซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุ 3. สายจัมป์ 4. อะแดปเตอร์ 5. สายชาร์จ USB
5. หลักการในการทำงาน เมื่อมีจดหมายเข้ามา เซ็นเซอร์จะตรวจจับและส่งไปยังบอร์ด ESP 8266 ทำให้แจ้งเตือนผ่านไลน์ นี้แหละ
ในกล่องมีอุปกรณ์ดังนี้นะครับ ใช้อะแดปเตอร์ สาย USB ผ่านเข้าไปในบอร์ด ESP 8266 แล้วผ่านเซ็นเซอร์เพื่อตรวจจับวัตถุเวลามีจดหมายมาส่ง
จดหมายนะครับ
ครับ
จดหมายจะเข้าไปในนี้ และจะผ่านตัวเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์จะตรวจจับไปถึงบอร์ด ESP 8266 นะครับ แล้วก็จะแจ้งเตือนผ่านไลน์นะครับ วิธีทำนะครับ เห็นไหมครับเด้งผ่านไลน์แล้วนะครับ นี่ครับเด้งไปสามมาแล้ว นี่อันที่สี่นะครับ เด้งแล้ว ขอจบ
การ present เพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ